สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะทำข้าวผัดนะคะ ทำข้าวผัดให้น้องนาจานะคะ ค่ะเนาะ ทำข้าวผัดให้นาจาก่อนนะคะ ข้าวผัดนาจาว่าย่าทำข้าวผัดอร่อย ก่อนที่เราจะทำข้าวผัดนะคะ ใส่หมูนะคะ ก็ต้องหั่นเนื้อหมูนะคะ ทำข้าวผัดใส่หั่นเนื้อหมู ก่อนจะเตรียมนี่ก็เนื้อหมู ใส่ไข่ด้วยนะคะ นาจาชอบกินข้าวผัดหมูใส่ไข่ กินทุกวันทุกเวลาอีกด้วย เช้า เย็น โอ้ย ชอบกินมากเลยอะ ทำให้กินก่อน เนื้อหมู ใส่หมูเยอะๆ จะได้อร่อยอร่อย คือเราก็จะเตรียมก่อนนะคะ ทำข้าวผัดเราก็จะเตรียมอุปกรณ์การทำก็หั่นเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูเสร็จแล้วก็นี่ก็คือ มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศไป2 ลูก มะเขือเทศ2 ลูก โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปใส่ข้าวผัดนะคะ ตั้งหม้อก่อน นี่ค่ะ กระเทียมก็หมด กระเทียมหมดก็ไม่ต้องใส่ สูตรข้าวผัดของย่าหนิงนะคะ ทำสูตรแบบนี้นะคะข้าวผัด ใส่ไข่ก่อนค่ะ ร้อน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  ข้าวร้อนร้อน ใส่ไข่ก่อน ถ้ามีกระเทียมก็เจียวกระเทียมก่อน แต่ว่าไม่มีกระเทียมก็ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ นี่ แล้วย่าก็จะใส่เนื้อหมูลงไป เนื้อหมูก็มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะนี่ค่ะ เครื่องปรุงโดยเราก็ผสมไว้นะคะ ผสมเครื่องปรุงไว้ก็คือ ผสมเครื่องปรุงไว้ก็คือซอส แล้วก็ อะไรล่ะ น้ำตาลทรายซอสผสมไว้ แล้วก็มา ผัดใส่กันนะคะ มีรสดี รสดีก็ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยว ก็จะเพิ่มอีกเล็กน้อย ก็จะมีรสดีด้วย ใส่รสดี นาจาชอบมากข้าวผัดย่าบอกอร่อย ย่าทำข้าวผัดอร่อยอยากจะกินข้าวผัดย่า ย่าไปที่จำปาดงไม่ได้กินข้าวผัดย่า นี่เราเอาข้าวใส่นะคะ ตักข้าวใส่ เดี๋ยวเขากินไม่หมด เขาทำเยอะ ชอบมากข้าวผัดย่านี่โอ้ไฟ แดดก็ส่องตาเลย ง่ายง่าย ผัดให้หลานกิน ดีกว่าไปซื้อเขา ซื้อเขาจานละ40-50 บาทนะคะ ไม่ยากนะคะผัดข้าวผัด ทำข้าวผัดอร่อยนะจ๊ะบอก เรียบร้อย แค่นี้เอง เดี๋ยวชิมดูก่อน แซ่บอยู่บ่ แซ่บคือเก่า ค่ะ อร่อยคือเก่า นาจาชอบมากเลยข้าวต้มผัดย่า โอ้ข้าวผัดย่า ใส่หมูเยอะๆใส่ไข่ใส่หมู ย้อนแสงนะคะแสงจะเข้า ตอนนี้แสงพระอาทิตย์ จ้าเข้ามาในห้องครัวแล้ว แสงเต็มเลยเดี๋ยวจะตักใส่จานให้ก่อน นี่เรียบร้อยชิมดูสิ แซ่บบ่ฝีมือย่าชิมดูสิ มันร้อนอร่อยไหม สุดยอดเห็นไหมล่ะชอบกินฝีมือย่าโอเค นี่ถ้าชอบกินทำให้ทุกครั้ง ขอให้ชอบนะคะ แต่ย่าก็จะกินข้าวแล้ว ไหมวันนี้มีหมูใส่ เอาหมูใส่ เมื่อวานนี้ไม่มีหมูวันนี้มีหมูใส่ค่ะใส่หมูเยอะแล้วก็ใส่ไข่ด้วยเยอะเอาไป อันนี้คือมะม่วงนะคะ มะม่วงของบ้านเรา มะม่วงบ้านเรามะม่วงน้อยนะคะ เราจะล้างก่อน เอามะม่วงไปกินกับข้าว กินกับข้าวอะไรก็ต้องกินขาดมะม่วงไม่ได้ ลูกมะม่วงนี้จะสีเขียวแต่ว่าข้างในมะม่วงนี้หวานมากนะคะ ต้นมันเป็นบางต้นนะคะต้นที่ไม่หวานก็ไม่หวาน ต้นที่หวานก็หวานนี่ เดี๋ยวย่าเอาไปกินกับข้าวก่อน โอ้โห นี่ กินกับข้าวนะคะครั้ง นี่ครั้งละ6-7 ลูกหมดนะคะ FC ชอบมากเลยมะม่วงกินกับข้าวนี่ นี่ค่ะ กินแล้วก็เอาใส่ เอาข้าวเหนียวใส่นะคะอร่อยมากเลยนะคะ จะล้างมะม่วงไปกินกับข้าวก่อนเด้อ ถ้าฤดูนี้นะคะไม่มีอะไรที่จะสู้มะม่วงแล้ว ค่ะฤดูมะม่วงกินกับข้าวนะคะ กินได้เช้าเที่ยงแลงเย็นมะม่วงกับข้าวนะคะกินได้ไม่เบื่อนะคะก็ไปเก็บมะม่วงมาถุงใหญ่เลยนะคะ FC นี่ค่ะเวลาหิวก็มากินนะคะเก็บมาถุงใหญ่ๆเลยต้องกินนะคะเพราะว่าหมดฤดูแล้วจะไม่ได้กินค่ะ ทำมะม่วงแผ่นไว้ย่าก็เคยทำแต่ว่าไม่อร่อยนะคะก็คลิปนี้นะคะฝากจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ